ผมเตือน หลายๆครั้งแล้วว่าการทำแบบนี้ตั้งแต่ปีหกสามมาแล้วนะครับ เราไม่อยากให้มาทำโพลทำโพลแบบ มึง มึงคิดว่าสถาบันเขาเป็นอะไรอ่ะใช่ไหมสถาบันเขาอยู่เขาไม่มายุ่งกับพวกมึงทำไมพวกมึงชอบไปยุ่งกับสถาบัน ใช่ไหม วันนี้พวกเราทนไม่ไหวแล้วไง ไม่ใช่เฉพาะพวกเราคนไทยตั้งเยอะนะครับวันนี้เราทนกันไม่ไหวมันเหยียบย่ำหัวใจคนไทยมากเกินไปมันเป็นแค่ชนกลุ่มเล็กๆมันแล้วเจ้าหน้าที่ปล่อยให้ทำกันอยู่แบบเนี้ยนะผมไปถอนยื่นถอนการประกันตัวผมทำทุกอย่างทุกผมทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ดำเนินการตามกฎหมายนะครับแต่วันนี้เรามาดูพฤติกรรมอีก ผมถามว่ามันทำเพื่ออะไรทำโพนะครับทำโพเพื่ออะไรมันคนติดแต่ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันแค่มาแซะมาแขวะพวก พวกเราเนี่ยแล้วก็มาเหยียบย่ำหัวใจพวกเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีคนไทยคนไหนที่ไม่ใช่พวกมันอ่ะ คนไทยอย่างผมเนี่ยนะครับ เขาทนไม่ได้แล้ว นะครับเขาไม่ไหวกับพวกนี้แล้ว แล้วมันเลยเวลามันตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะครับปีหกสามจำได้ใครจำได้บางทีพวกมันไปขวางขบวนเสด็จนะครับแล้วพวกมันจะคอยแซะสถาบันมันเคยมา มาที่สยามพารากอนกี่รอบแล้วนะครับสยามพารากอนก็รู้อยู่วันนี้เขาตั้งใจนะครับที่จะมาที่ เขาเรียกอะไรตรงนั้นนะเขาเรียกอะไรนะ ลานน้ำพุอ่ะนะครับเพราะว่าวังสระปทุมมาอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวพระเทพต้องเสด็จไปที่ที่เยาวราชใช่ไหมมันก็มาแค่ทำให้ให้เห็นไงนะว่ามันกำลังมามันกำลังท้าทายกฎหมายไหม หรือว่ากฎหมายเอามันไม่ได้กฎหมายเอาไปเอามันไปไม่ถึง กฎหมายไม่ได้ไปคุ้มครองพระเทพ พระบรมวงศานุวงศ์กฎหมายคุ้มครองแต่พระมหากษัตริย์พระราชินีเท่านั้นนะครับแล้วพอกฎหมายเอาไปไปไม่ถึงเนี่ยพวกนี้ก็เลยมาป่วนอยู่แบบเนี้ยนะครับ เราไม่ได้อยากใช้ความรุนแรงนะครับวันนี้เราแค่มาดูมาดูแล้วมันเกิดแบบเนี้ยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันนะครับโอเคนะครับ
คือกลุ่มพวกพี่เนี่ยยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนเริ่มก่อนถูกต้องไหมครับ
เรามาดูไงแล้ว แล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมคนคนของเราอ่ะโดนโดนติ้วฟาดไปเห็นไหมล่ะเห็นหรือยังครับ เราถ้าเกิดว่าเราต้องการต้องตั้งใจมาใช้ความรุนแรงเนี่ยเราก็พกอาวุธเรามาด้วยเพราะฉะนั้นต้องมีพกมีไม้มีมีดมาด้วยนะครับนี่เรามามือเปล่าๆเนี่ยเรามาดูที่ว่าพฤติกรรมในพวกนี้มันเป็นแบบไหนนะครับ ทำโพเพื่ออะไรอ่ะเหยียดย่ำหัวใจคนไทยอ่ะครับ นะครับโอเค
ทีนี้เขาแจ้งความเราเราแจ้งความกลับ
เดี๋ยวผมแจ้งนะครับเดี๋ยวผมแจ้งผมก็โดนนะครับเนี่ย แล้ว โทรศัพท์ผมก็หายนะครับ เราต้องแจ้งอยู่แล้วเพื่อ ที่จริงอะนะผมอะผมไม่ไม่อยากแจ้งนะครับนะผมอยากให้เหตุการณ์มันผ่านๆไปนะครับแต่ในเมื่อมันแจ้งเราก็แจ้งนะครับ เดี๋ยว ขอตัวก่อน
ของกลุ่มศปปสนี่มีบาดเจ็บทั้งหมดกี่คนนะครับ
สองคนครับ สามสามคนสามคนใช่ไหมครับ สามคนนะครับโดนโดนที่หน้าผมก็โดนปาก นะครับแล้วก็ มีสมาชิกคนหนึ่งก็โดนติ้วฟาดเมื่อกี้นี่ก็ โดนโดนติ้วฟาดตามหัวแล้วก็ ใบหน้านะครับ แล้วก็โทรศัพท์ด้วยหายนะครับ
ก็ถ้าหลังจากนี้ทางกลุ่มทะลุวังหรือนักกิจกรรมในเนี้ยลักษณะเนี้ยไปจัดอีกเราก็จะตาม
ถ้ามันเกิดว่าป่วนขบวนเสด็จเราไปแน่นะครับ
ต่อให้จะมีการปะทะกันแบบนี้อีกก็จะไปใช่ไหมครับ
เราไปดูครับปะทะหรือไม่ปะทะนั้นมันมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า
อืม อืม
นะครับแต่มันไม่ไหวแล้วไงนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องรีบดำเนินการโดยเร็วนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ผมก็มายื่นให้ยื่นถอนประกันตัวมันใช่ไหมมันก็ยังลอยนวลอยู่แบบเนี้ยมันก็ทำอยู่อย่างเงี้ยเหยียดย่ำหัวใจคนไทยอยู่อย่างเงี้ยนะครับพอปอมันโดนจับไป เดี๋ยวมันก็ไปอดอาหารมันอดจริงหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยนะครับ มันพอพอมันออกมาวันแรกแล้วมันก็เดิน ออกมา มาแทรกสถาบันอีกแล้วออกมาชุมนุมอีกแล้วออกมาเดินอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ต่อไปนี้ เราไม่ยอมแล้วครับคนไทยเราก็ไม่ยอมนะครับ โอเคขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้สวยจังเลยวันนี้ ข่าวด้วยอะค่ะ ที่มาทำข่าวในวันนี้อะค่ะ